สวัสดีครับดัมมี่คิดบวกนะครับดัมมี่มีความคิดว่าคนต่างกันแค่ส่วนสูงและน้ำหนัก แต่ศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันนะครับ สมัยนี้นะครับ คนดูถูกคนกันเองมีมากมายนะครับ บางคนก็วัดด้วยหน้าที่การงาน บางคนก็วัดด้วยฐานะนะครับ คุณก็แค่เป็น คุณก็แค่เป็น ฉันเป็นถึง คุณก็แค่เป็นนะครับ คุณจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับ บทบาทฐานะทางสังคม จะดีกว่า จะด้อยกว่า หน้าที่การงานจะสูงกว่า หรือว่าจะต่ำกว่า นั่นก็เป็นบทบาทในชีวิต นั่นคือหัวโขนที่ทุกคนสวมใส่อยู่ ดัมมี่มองว่านะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะใด หรือเราจะมีอาชีพใด เราจะมีบทบาททางสังคมแบบไหนนะครับ ถ้าเรามีความคิดดีต่อกัน ถ้าเรามีความเมตตาต่อกัน เราก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้นะครับดัมมี่คิดเหลือเกินว่าบทบาททางอาชีพ ฐานะทางสังคม ฐานะของแต่ละคนไม่ได้เป็นกำแพงที่จะกีดกั้นระหว่างกันเลยนะครับ เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ